หลวงปู่สุวรรณคำจันทสาโร วัดป่าพระธรรมเทพวงศ์เวียงจันทร์สปป.ลาว หากจะกล่าวถึงพระเกจิอาจารย์ที่เขาเรียกว่าเป็นพระบังบด เป็นพระอริยสงฆ์เหนือโลกณสปป.ลาวณปัจจุบันนี้ต้องยกให้หลวงปู่สุวรรณคำจันทสาโรวัดป่าพระธรรมเทพวงศ์สปป.ลาวครับ หลวงปู่สุวรรณคำจันทสาโร ท่านเป็นพระที่มีจริยวัตรงดงามมาก เป็นพระที่มีอภิญญาสูงเป็นพระสงฆ์ที่มีความเมตตากรุณาเป็นยิ่งนักครับไม่มีใครทราบว่าท่านเป็นใครมาจากไหนและท่านก็จะไม่ค่อยกล่าวถึงประวัติของท่านเองครับ ท่านเคยอยู่ที่วัดป่าพระบาทภูเขาควายโดยหลวงปู่คำตันพระเกจิอาจารย์ชื่อดังของสปป.ลาว หลวงปู่สุวรรณคำจันทสาโรท่านก็อยู่ที่วัดป่าพระบาทภูเขาควายนี้ ราว 8-9 ปี อยู่กับครูบาเพชร ครูบาเพชรท่านได้เป็นสหธรรมิกรุ่นน้องของหลวงปู่สุวรรณคำสมัยที่หลวงปู่สุวรรณคำท่านยังอยู่ที่วัดป่าพระบาทภูเขาควายครับ ในอดีตก่อนที่ท่านจะมาอยู่วัดป่าพระธรรมเทพวงศ์ มีประสบการณ์ครั้งหนึ่งที่ครูบาเพชรท่านได้เล่าให้ฟังครั้งหนึ่งครูบาเพชรและหลวงปู่สุวรรณคำ ท่านได้เดินทางไปที่ไซยบุรี แต่ทางกฎหมายของสปป.ลาวการเดินทางข้ามแขวงต่างๆจำเป็นที่จะต้องมีเอกสารเกี่ยวกับพระสงฆ์นะครับ
แต่หลวงปู่สุวรรณคำกับครูบาเพชรท่านได้ลืมเอกสารไว้ที่วัด เลยกะจะหนีตำรวจครับ
หลวงปู่สุวรรณคำ และครูบาเพชร ก็ได้เดินหนีหายไป และเจ้าหน้าที่ของสปป.ลาว ได้ชักปืนที่พกไว้ ยิงกระหน่ำใส่พระรูปหนึ่ง จากคำเล่าของครูบาเพชรครูบาเพชรบอกว่ากระสุนออกทุกนัดโดนหลวงปู่ทุกนัด แต่กระสุนไม่เข้าไม่ระคายผิวและไม่ได้กินเลือดหลวงปู่สุวรรณคำเลย เป็นที่น่าตกใจเป็นยิ่งนัก หลังจากนั้นครูบาเพชรท่านก็ได้ นิมนต์ให้หลวงปู่สุวรรณคำมาอยู่ที่วัดป่าพระธรรมเทพวงศ์เพื่อพัฒนาวัดแยกกันไปพัฒนาในคนละส่วนดูแลศรัทธาของชาวบ้านและให้ชาวบ้านได้ใส่บาตรในแต่ละแวกได้ทำบุญอย่างทั่วถึงครับหลวงปู่สุวรรณคำจันทสาโร ท่านมีมือและเท้าที่โตท่านเหมือนพระโบราณครับและความเชื่อคนลาวเนี่ยเชื่อกันว่าท่านเนี่ยคือหลวงปู่เทพโลกอุดรที่ยังคงจิตเดิมในกายใหม่นี้ครับหลวงปู่สุวรรณคำจันทสาโรเนี่ยท่านทานเจตลอดชีวิตและก็ฉันมื้อเดียวตลอด หลวงปู่สุวรรณคำแม้ท่านจะได้ทำวัตถุมงคลไว้บ้างแต่จริงๆแล้วท่านจะออกไปในแนวพระป่ากรรมฐานครับ ซึ่งปกติเนี่ยเวลาส่วนมากของท่าน ท่านจะใช้เวลาส่วนใหญ่เลยกับการนั่งสมาธิ ซึ่งในบางวันท่านไม่ได้นอน แต่ท่านจะใช้สมาธิในการพักผ่อนแทน พูดได้ง่าย ๆว่าท่านนั่งสมาธิได้เป็นวันเป็นคืนครับ เป็นกิจวัตรประจำวันของท่าน ยกเว้นจะมีกิจนิมนต์หรือจะมีกิจที่วัด เวลาญาติโยมมาเยี่ยมมาหามาทำบุญ ท่านก็จะรับแขกต้อนรับทุกคนอย่างดี และเท่าเทียมกัน ส่วนตัวของแอดมินนี้ก็เคยได้ไปกราบมาครั้งหนึ่งครับ ท่านเมตตาจริงๆครับ มีลูกศิษย์ชาวไทยที่จังหวัดเพชรบูรณ์ ท่านได้นิมนต์หลวงปู่สุวรรณคำ จันทสาโร ไปร่วมงานปลุกเสกสมโภชหลวงปู่เทพโลกอุดรองค์ใหญ่ณเพชรบูรณ์ หลวงปู่สุวรรณคำท่านติดนิมนต์และไม่ว่างครับ แต่ท่านบอกว่าท่านจะไปเสกให้ สร้างความตกตะลึงให้กับลูกศิษย์ที่ไปนิมนต์ท่าน เหมือนกับท่านอยู่ตรงไหน ท่านก็สามารถที่จะปลุกเสกสร้างให้ได้ หลวงปู่นรสิงห์กิตติสาโร ลูกศิษย์ของพระอาจารย์มั่น ท่านเป็นพระไทยที่มีจริยวัตรงดงามและอายุตอนนั้นเกือบ100 ปี มีข่าวจากลูกศิษย์ของหลวงปู่นรสิงห์บอกว่า ไปภูเขาควายมาเจอพระรูปหนึ่งจริยวัตรงดงามมาก ชื่อหลวงปู่สุวรรณคำ ท่านพอจะทราบไหมครับ หลวงปู่นรสิงห์ได้ตอบว่า อ๋อ ทราบสิ หลวงปู่สุวรรณคำท่านอายุยืนดีแท้ เมื่อสมัยตอนที่เราไปภูเขาควายตอนเป็นเณร เราก็เห็นท่านแล้ว ช่วยพาเราไปหาท่านหน่อยสิ สร้างความตกตะลึงให้กับลูกศิษย์ของหลวงปู่นรสิงห์เป็นอย่างมาก และหลวงปู่นรสิงห์ได้วานให้ลูกศิษย์ช่วยพาเราไปหาหลวงปู่สุวรรณคำหน่อย เมื่อหลวงปู่นรสิงห์เดินทางไปที่วัดป่าพระธรรมเทพวงศ์เจอหลวงปู่สุวรรณคำแล้ว ได้คลานเข่าเข้าไป และได้ก้มกราบหลวงปู่สุวรรณคำก่อน ซึ่งในตอนนั้นหลวงปู่สุวรรณคำก็ยิ้มรับและก็กราบคืนครับ ที่เขาเรียกว่าหลวงปู่สุวรรณคำเป็นพระอริยสงฆ์เหนือโลกนั้น ก็เพราะท่านได้ผ่านการเดินธุดงค์ที่ป่าภูเขาควาย เชื่อกันว่าท่านใดที่ผ่านจุดนี้มาได้ ถือว่าไม่ธรรมดา เพราะมีพระหลายรูปที่ต้องไปจบชีวิตณถ้ำภูเขาควาย เมื่อตอนหลวงปู่สุวรรณคำท่านได้ไปเยือนที่ประเทศอินเดีย ก็มีนักแสดงเรื่องพระพุทธเจ้า ชื่อว่าฮิมาชุโชนี ได้เห็นท่านเจอหลวงปู่สุวรรณคำเกิดความศรัทธา และก็ได้มากราบหลวงปู่สุวรรณคำครับ แม้แต่คุณโน้ตอุดม แต้พานิชก็ศรัทธาหลวงปู่สุวรรณคำเช่นกัน ก็ได้เดินทางมากราบหลวงปู่สุวรรณคำจันทสาโร ที่วัดป่าพระธรรมเทพวงศ์เช่นกันครับ หลวงปู่